สวัสดีค่ะ
มาหยังค่ะ
มาทุ่งนาค่ะ
มาหยัง นี่หยัง มาน้ำหนองบ่นี่
มาน้ำหนองแล้วก็จะเอากระทงไปลงน้ำหนอง
เฮ้ย กระทงใส่กระทงบ่ทันได้เฮ็ด บ้านนี่ฮอดมื้อลอยกระทงอยู่ ไปย่าง
ย่างเข้าไป
เดินไปเลยจ้า เดินไปเลย เล่นทำไมนี่ มาเล่นร่มเนี่ย
มาเล่นร่มอะไร
นี่ มาเก็บบักกอกนี่
บักกอกเนี่ย เขามาเก็บบักกอกเนี่ย
แม่น
เก็บบักกอกให้ผู้ใดกิน
มาเก็บบักกอกให้หลวงพ่อใหญ่
ให้หลวงพ่อใหญ่
นี่หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง
เก็บเอา
นี่ใส่
นั่นไง อยู่ตรงเท้านั่นไง ก้มลงเห็นไหมนะ เห็นบักกอกไหม เห็นหน่วยบักกอกไหมเนี่ย เออ
เก็บไปให้หลวง นี่ นี่ได้แล้ว กอก
ผู้ใดมาเก็บแล้วบ่เห็น บ่มี ไป
เหลือตาน้อยเดียว
เหลือตาน้อยเดียว
นี่
เออ ดกอยู่ว่ะ ดกอยู่บักกอก เห็นอีกปะ
บักกอก ไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยว
มา มา
เอา
บักกอกสองหน่วย
มาเก็บบักกอกค่ะ มาเก็บบักกอก อันนี้บักกอกใส่ส้มตำ ยืนรอแม่อยู่ฝั่งโน้นแหละหนู มาเก็บบักกอกไปใส่ส้มตำ เอาไปใส่ให้หลวงพ่อ มีอีกบ่จ้า เบิดแล้วจ้า จ้า นี่จ้ะ โอ้ย ลูกหนึ่งอยู่ในน้ำพุ่น พูนมัน มันกิ่งไปอยู่ในน้ำพุ่น จ้า พี่ มีปลาตัวใหญ่อยู่บ่ ฮะ มีปลาฉลามด้วยเหรอ มีปลาฉลามบกเหรอ
น้องพิมพ์ นี่มันท่วมอยู่อันน้ำหนอง เฮ้ย
เอามาเอา
บักกอกหลายเพราะว่า โอ้โห จะไปให้หลวงพ่อหลายเลย ถ้าหลังพ่อหัวบอกกอก เฮ้ย น้องพิมพ์สิจับจังไดอะ หยอ นี่มันหล่นไปแล้วไง ดู
เก็บเอาจ้า เก็บเอา เก็บเอา เอาบักกอกไปหยังจ้า เอาบักกอกเด้อจ้า พะนะ หลานน้อยว่า เอาไปให้หลวงพ่อเหรอคะ นี่ไง ไป เอาไปใส่หน้ารถไว้มา เก็บมา เอามาให้แม่ถือช่วย เออ
เออ
ถือได้บ่
ถือว่าได้เลย แต่ว่าหนูพี่มีสอง
เอาไปใส่หน้ารถไว้
หน้ารถไว้เลย
เออ
ทุกคนเจ็บมีฝั่งหลายเลยค่ะ แล้วก็มีพายุขยิบเลยค่ะ
อะไรขยุบขยิบ
เนี่ย เดี๋ยวเก็บมาได้หลายเดี๋ยว
อันนี้เข่าเด้อพี่น้อง ล่มเบิดแล้ว เข่าล้อเกี้ยวนี่ นี่ นี่ อย่าขึ้นไป สิไปทางใด
นี่เขาว่าให้มาเกี่ยวเขา
อันนี้น้ำหนอง
น้ำหนอง เขาสิได้ลอยกระทงแล้ว
สิได้ลอยกระทงแล้วบ่ วันที่ 19 นี่ล่ะจ้า ลอยกระทง ว่าซั่น
วันนี้
ไปทางนี่ ไปเบิ่งเครื่องสูบน้ำพ่อใหญ่ไลดู
ที่ร้านสูบน้ำอะไรของหนูพิมพ์ จะมีไว้หนึ่ง ไว้แล้วไหนแม่หนูพิมพ์สิตามห้อยรถไป หนูพิมพ์ตามห้อยรถไปเลยค่ะ
ตามไปไส
ตามไปทางไกล
ๆ ตามไปทางไกลๆ ไส
เออ น้ำพาครับ หนูพิมพ์ตามห้อยรถไปเลย ไอ้พิมพ์ตามห้อยรถไปเลยนะ เดี๋ยวนะ
ตามไปทำไม
อยากตามไป
ไป ไปยัง
นั่งรถเกี่ยว
บัวเต็มหนองแล้วเด้อพี่น้อง
เอาไป
บัวเต็มหนองแล้ว
ผ่านที่ว่าอะไรเงี้ย
นั่นเด้ พอไล่เซาสูบแล้วนี่
อ้าว ใครเอานี่มาวางไว้เนี่ย
ท่อน้ำอย่าไปเหยียบมัน ลมไม่เห็นเนาะ อื้อหือ ดูพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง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  ฮูน้ำ ฮูน้ำ อื้อ เป็นตาย้านแท้ เบิ่งเบิ่ง
เบิ่ง ย้าน ไม่อยากลงไป
เบิ่ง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  อื้อ ไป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 
ตาย้าน ไม่อยากลงไป
เออ ไปไป กลับกลับกลับ เฮากลับ
กลับไป กลับบ้าน
พาไปขี่รถไป
ไปขี่รถ ไปขี่รถอยู่ที่นี่ ไปขี่รถ ไปซื้อขนม
บ่ไปซื้อขนมดอก เว้าคืนน่ะมีแต่ขนม
ไปขี่รถเล่น ว่าเขาขี่รถเล่น
ขี่รถกลับบ้าน
ขี่รถกลับบ้านแล้วก็ไปหาหยังกิน
บ่ไปหาหยังกินดอก
ไปหาไปกินสิ
เออ
ได้ย่างกินนมที่ไม่ลาพอเจีย
เออ ไก่ทอด
แม่พาเขามาลอยกระทง เขาได้ลอยกระทงแล้วเจีย
ยังลูก ยัง วันที่ 19
เอา นี่กาแม่ นี่กาได้ลอยกระทงไป
บ่
นี่เจ้า เดี๋ยวนี้แม่ได้ลอยกระทงอยู่ เดี๋ยวนี้แต่ได้ดีเจีย เขายังบ่ได้ เขายังบ่ได้ลอยกระทงเจีย
จ้ะ
พาไปลอยกระทงให้กินไง บอก
วันที่ 18
วันที่ 18 จ้ะ อันนี้ยังวัน 18 อยู่
จ้ะ
มือคำเจีย
จ้ะ
จะมือคำเจีย
จ้ะ
ถึงรถเฮาแล้ว
ถึงรถเฮาแล้วบ่
โอ้โห ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงน้ำเลย
ใส่น้ำอยู่ไส
เนี่ย
ได้ยินวางใด ได้ยินวางใดเสียงน้ำ
หาก้อนหิน
หาก้อนหิน นี่โยนบ่ถึง
เขาห้ามหาก้อนหินเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เด้อพี่น้อง พุ่น พุ่น เขาล้ม เกี่ยวได้บ่เปียงพี่น้อง ถึงมีน้ำ ล้มลัดฟาดอยู่จ้า พาเด็กน้อยมาเล่นหนอง น้ำหนอง ลมเย็นเย็น ตึง
อ้าว มันไม่ลงเหรอ จะพาเฮากลับบ้านกันก็ได้
กลับบ้านไปหยังล่ะจ้า
กลับบ้านไปหากินข้าว
ไปหากินข้าว อยากข้าวติจ้า
อยากข้าวเร็ว
เอา
บ้านนี้ก่อนนะพี่สิลงบ้าน
เอาฝากกดไลค์กดแชร์เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่
กดซับสไครบ์
ให้ด้วย
ให้สองเฒ่าเฮ็ดคลิปด้วยนะคะ
กดซับสไครบ์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ แล้วดูแม่หลาของหนูพิมพ์ดุน
จ้า ฝากกดติดตามให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ